บรรยากาศที่ดีในการทำงานเป็นหนทางสู่ความสำเร็จได้อย่างไร รู้หรือไม่ว่าการทำงานของเราจะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับบุคคลในองค์กร ถ้าเกิดบุคคลในองค์กรมีความสุข แน่นอนองค์กรของเรามีความสุขแน่นอน น่าเสียดายมีหลายบริษัทไม่สามารถรักษาพนักงานของพวกเขาไว้ แต่มีหลายบริษัทโชคดี สามารถเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงาน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในการทำงาน สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือ เสียงของพนักงานทำให้ออฟฟิศเป็นของทุกๆคน สร้างหรือปรับปรุงโดยให้พนักงานเป็นศูนย์กลาง นั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว และเพิ่มการเติบโตของความพึงพอใจของลูกค้า รู้หรือไม่ว่าบรรยากาศที่ไม่ดีในที่ทำงานจะส่งผลต่อองค์กรอย่างไร แน่นอนจะทำให้พนักงานไม่มีแรงจูงใจในการทำงาน ไม่มีความคิดในการทำงาน นอกจากนี้มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อองค์กรอย่างแน่นอน การปล่อยให้บรรยากาศในที่ทำงานแย่ไปเรื่อยๆ อาจเป็นหนทางนำไปสู่ประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานที่ลดลง ซึ่งจากงานวิจัยในสหรัฐอเมริกานั้น ในทุกปีรายจ่ายของบริษัทที่มาจากการปลดพนักงานนั้นมีมากกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เนื่องจากเป็นผลกระทบมาจากสุขภาพของพนักงานและรายได้ที่ลดลง การมีบรรยากาศที่ไม่ดีพร้อมกับการมีผู้นำที่แย่ อาจทำให้พนักงานรู้สึกว่าพวกเขาไม่เป็นที่ต้องการของบริษัท ถ้าหากผู้บริหารหรือหัวหน้างานมองหาผลประโยชน์จากตัวพนักงาน มันจะทำให้เป็นการทำลายความเชื่อมั่น และทำลายความรู้สึกที่มีต่อบริษัท เมื่อพนักงานสูญเสียความเชื่อมั่นในสถานที่ทำงานของพวกเขา ก็จะทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่เอาแต่บ่นหรือไม่พอใจบริษัทอยู่เสมอ หลายๆ บริษัทกำลังหาวิธีใหม่ๆที่สามารถปรับปรุงบริษัทของพวกเขา ในปัจจุบันทั้งลูกค้าและผู้ที่ต้องการหางานกำลังมองหางานที่ทำให้สิ่งที่ถูกต้อง ผู้หางานจะทำงานให้กับบริษัทที่พวกเขาสามารถแสดงความสามารถได้ดีในงานของพวกเขา มันเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน ถ้าหากบริษัทมีพื้นฐานที่ดี และมีค่านิยมที่ดี ก็จะสามารถดึงดูดให้พนักงานมีความเชื่อฟัง และมีแรงจูงใจที่ดีขึ้นในการทำงาน บางครั้งการได้รับความคิดเห็นจากพนักงานอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้าม และคนส่วนใหญ่ลังเลที่จะทำให้คำแนะนำคนที่เหนือกว่าพวกเขา โชคดีที่ยังมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการจัดการทรัพยากรบุคคล จึงสามารถแนะนำผู้บริหารหรือปรับปรุงคุณภาพชีวิตการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ขณะที่ผู้บริหารกำลังมองหาข้อมูลต่างๆ ที่จะให้พนักงานของพวกเขา โดยเน้นความสำคัญโดยการให้ต่างๆกับพนักงาน เช่น การมีส่วนร่วม และการทำให้พนักงานของเขามีความสุข สรุปได้ว่านะครับบรรยากาศที่ดีในการทำงานจะส่งผลต่อองค์กรของเราอย่างแน่นอน แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดองค์กรของเราจะเติบโตได้ก็ขึ้นอยู่กับบุคลากรในองค์กร ถ้าบุคลากรในองค์กรมีความสุข สามารถองค์กรของเราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น องค์กรก็จะมีความสุข และในอนาคตองค์กรของเรายั่งยืนอย่างแน่นอน